สวัสดีครับ พาส่องนะครับขุนแผนพรายกุมารเรียกทรัพย์นะครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อสายบัวถาวรธมฺโมนะครับ วัดจันทาราราม หรือวัดตะกุดจันทร์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จัดสร้างเมื่อปี 58 นะ ต้นปี 58 นะ แล้วก็จำนวนการสร้างนี้ก็น่าจะ 4,000 องค์ น่าจะ ไม่ได้เจาะลึกเหมือนกันลืมไปเหมือนกันครับ อันนี้เป็นอันที่ขอบูชาต่อมานะครับ ตอนแรกที่ได้มาครั้งแรกเลยจากพระป่าหรือเรื่องบุญอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็จะไม่มีกล่องนะฮะก็จะมาแบบโล้นๆมีใส่ซองซิปมาธรรมดานะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นทางวัดไป จัดสั่งกล่องมาทำมาใส่สำหรับไว้บูชา เพราะว่าส่วนหนึ่งประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 1,000 องค์หรือเนี่ยแหละ 1,000 องค์ ก็ถวายไปทาง น่าจะให้กับผู้ร่วมบุญมั้งครับ ตอนนั้นนะที่ใส่ซอง 1,000 องค์นะฮะ องค์ละ100นะครับ ช่วงนั้นก็ ทำปัจจัยก็ถวายทางวัดตะกุดจันทร์นะครับ ในการ ทำนุบำรุงวัดนะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับเป็นยันห้าประมาณนี้ครับ เป็น พิธีพุทธาภิเษกก็มีได้รับ ความเมตตาจากหลวงพ่อหวันกุศลจิตโตนะครับ จังหวัดพิจิตรวัดคลองคูนนะครับ อธิษฐานจิตให้วาระแรกนะครับ แล้วก็ ถวาย มอบให้กับหลวงพ่อสายบัวอีก นะให้หลวงพ่อสายบัว อธิษฐานจิตให้อีกนะครับ ก็จะลักษณะที่ผมเห็นนะครับ รายละเอียดไม่ได้ลงลึกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับสำหรับบุคคล ทั่วๆไปนะครับทำบุญ ช่วยสร้างวัดช่วยทำนุบำรุงวัดนะครับ ก็จะได้รับเป็นองค์ที่ไม่มีตะกรุดนะฮะไม่มีตะกรุดเป็นโล้นๆอย่างเงี้ยไม่มีหมายเลขไม่ได้ตอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นรูปแบบ เดียวกับหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นขุนแผนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีตะกรุด อันส่วน อีกอย่างหนึ่งก็จะมีตะกรุดซ้ายขวานะครับ เป็นตะกรุดคู่น่าจะเป็นตะกรุดสีเงินเงินอันนั้นจำนวนการสร้าง ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ได้ฟังมาไม่ได้หาข้อมูลมา แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือมีตะกรุดด้านล่างนะฮะมีตะกรุด อยู่ด้านล่าง ก็มีเท่าที่เห็นนะ3ลักษณะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการนำไปให้หลวงพ่อนะเจิมหมึกบ้างเขียนยันบ้างอะไรประมาณนี้ครับเพิ่มเติมฮะเพิ่ม option กันเข้าไป ดูมวลสารกันนิดหน่อยนะครับนี่มวลสารก็อย่างว่าแหละครับมวลสารรายละเอียดก็เป็นพวกผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะได้รับมอบมาจากพี่เหน่งคลองถมหรือเหยินวัดใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพวก พระ เก่าๆแตกๆหักๆดอกไม้บูชาพระนะครับ หลักๆเลยแล้วที่มองแล้วเดาได้ก็คือนะฮะดอกดาวเรือง แล้วก็จะมีพวก ผงธูปบางทีก็มีจีวรบางองค์ก็จะ ติดจีวรเอาไปบดเอาไป ปั่นทำอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วก็มา กดพิมพ์กันนะฮะ สร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะ พระรุ่นนี้ก็จะมีอันนี้นะครับสีฟ้าๆนะฮะสัดส่วนมากนะครับน่าจะเห็นอยู่หลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับมีเม็ดสีฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นจตุคามรามเทพก็ได้นะครับมีเนื้อสีฟ้าแปะอยู่ ติดอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีโค้ดไม่มีหมายเลขอะไรนะครับก็ดูกันนะสำหรับคนที่ อยากจะ หาไว้บูชานะครับก็ทางชมรมนะครับชมรม หลวงพ่อสายบัว เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับเป็นชมรม ดูด้านหลังแล้วกันนะครับด้านหลังก็เป็นยันห้าประมาณนี้ครับ สวยงามครับ ไม่แน่ใจ 4,000 องค์หรือ 6,000 องค์เนี่ยแล้ว ก็มีผู้นำไปใช้ก็เกิดปาฏิหาริย์ประสบการณ์เรื่อง ด้านเมตตานะครับด้าน การงานอะไรประมาณนี้ครับ การงานเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ สนใจใฝ่หาในช่วงนี้นะครับช่วงปี 60 นี้เป็นที่ เสาะหากันอยู่นะครับมัน ขายกำลังเห็นกำลังเปิดประมูลขายกันได้อยู่นะครับช่วงนี้ อันนี้ก็มาให้ชมกันนะครับมีองค์เดียว ขอบูชาต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ฟัง ชีวประวัติของ หลวงพ่อสายบัวกันดีกว่านะครับว่าท่านมี ที่มาที่ไปอย่างไรนะครับเป็นลูกศิษย์ของ ครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับแล้วก็ร่ำเรียนวิชามาจากที่ใดนะครับก็เป็นประวัติ นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว เยอะอะไรมากมายนะครับ ปฏิปทาของท่านก็น่าเลื่อมใสนะครับอยู่ผมเคยได้เข้าไปกราบสักการะท่านครั้งหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาสั้นๆแต่ก็มีคุณค่าสำหรับผมนะครับได้ไปขอให้ท่านได้ เมตตาอธิษฐาน เป่าหัวให้นะครับ เดี๋ยว รอฟังประวัตินิดนึงแล้วกันนะให้เลขาอ่านให้ฟังนะครับเชิญครับ
ชีวประวัติหลวงพ่อสายบัวถาวรธมฺโมวัดจันทราราม ตะกรุดจันทร์ ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์หลวงพ่อสายบัวถาวรธมฺโมถือกำเนิดในสกุล แสงแก้วมรกตเกิดเมื่อวันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2477 ที่ตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์โยมบิดาชื่อนายจรูญแสงแก้วมรกตโยมมารดาชื่อนางชแล่มแสงแก้วมรกตมีพี่น้องจำนวน 8 คนหลวงพ่อสายบัวเป็นบุตรคนที่ 4 เมื่ออายุครบถึงวัยเกณฑ์ทหาร 21 ปีบริบูรณ์ท่านได้เข้ารับราชการเป็นทหารหลังจากปลดประจำการแล้วท่านก็ได้มาอุปสมบทที่วัดในตำบลทับกฤช อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์และได้ร่ำเรียนวิชาทางด้านเมตตามหานิยมกับหลวงพ่อเพ็งจนครบ1 พรรษา หลังจากนั้นท่านก็ได้ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดจันทราราม ตะกรุดจันทร์ได้ร่ำเรียนวิชากับหลวงพ่อทบวัดชนแดน รวมถึงได้ร่ำเรียนวิชาในตำราของหลวงพ่อทบหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเขียนและหลวงพ่อเงิน ต่อมาท่านยังได้มีโอกาสไปร่ำเรียนวิชากรรมฐานฝึกจิตภาวนาต่อทางแถบภาคใต้ของประเทศไทยเมื่อครั้นร่ำเรียนจนจบวิชาแล้วท่านจึงได้ขอลาครูบาอาจารย์กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดจันทราราม ตะกรุดจันทร์เช่นเดิม การกลับมาในครั้งนี้ท่านได้สร้างเสนาสนะต่างๆภายในวัดด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่านและรวมพลังกำลังแรงกายจากศรัทธาของชาวบ้าน สร้างทั้งโบสถ์ศาลาการประเรียนกุฏิและประติมากรรมปูนปั้นต่างๆภายในวัด กระทั่งวัดมีการพัฒนาเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นอย่างมาก ท่านจึงเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านและได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านในละแวกนั้น และแพร่ขยายไปยังสาธุชนต่างๆอีกมากมาย ส่วนด้านวัตถุมงคลของท่านนั้นล้วนมีประสบการณ์มากมายในแต่ละรุ่น ทั้งเมตตามหานิยมทำมาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยปัจจุบันท่านยังจำพรรษาอยู่ที่วัดจันทราราม ตะกรุดจันทร์ และดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอชนแดนเจ้าอาวาสวัดจันทรารามหรือวัดตะกรุดจันทร์
ครับก็ตามนั้นแหละครับเนี่ยแหละครับประวัติ หลวงพ่อสายบัวนะครับอันนี้ก็มาชม ขุนแผนผงพายกุมารเรียกทรัพย์นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ นิยมนะครับสำหรับ สายเพชรบูรณ์นะฮะ นี่ฮะก็มีผงพายของ หลวงปู่ทิมด้วยนะครับผงพายกุมารหลวงปู่ทิมแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับก็มี ผู้ที่ให้ข้อมูลเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ ก็ที่เห็นนั่นก็น่าจะเป็นพวกดอกไม้ จากการ บูชาพระต่างๆนะดอกดาวเรืองดอกอะไรที่เป็นสิริมงคลต่างๆนะครับผงพระเก่าๆแตกๆหักๆนะฮะนำมาร่วม สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเจตนาการจัดสร้างก็ดีครับ เป็นการถวายพระป่านะครับหาทุนหาปัจจัย ถวายหลวงพ่อสายบัวนะครับแล้วทำนุบำรุง วัดตะกุดจันทร์นะครับวัดจันทารารามข้างหลังก็เป็นยันที่สวยงามครับมีรายละเอียด นะฮะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับขุนแผนที่กำลัง โด่งดังอยู่นะครับของหลวงพ่อสายบัวนะครับ ก็จะมี ลักษณะมีอย่างที่ว่าครับมีตะกรุดด้วยไม่มีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุดหนึ่งดอกข้างล่างแล้วก็ หรือจะมีตะกรุดคู่ซ้ายขวาตะกรุดเงินอะไรประมาณนี้ครับ แต่อันนี้เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านนะฮะแบบว่าลาก จะว่าลากหญ้ากันเลยก็ อะไรอยู่นะครับแบบว่าคนธรรมดาทั่วไปอะครับไม่ได้เป็น ไม่ได้แพงอะไรนะอันนี้ที่วัดยังมีครับที่วัด ตอนมาตอนแรกไม่มีกล่องนะครับงานที่แจกมางานที่ให้มากับผ้าป่านะจะเป็นแบบว่าใส่ซองมาธรรมดานะครับแต่ว่าอันนี้ทางวัดหรือว่าทางผู้จัดสร้างหรืออะไรเนี่ยแหละไปน่าจะเป็นทางวัดมากกว่าไปสั่งกล่องเพิ่มเติมมา ถวายทางหลวงพ่อนะอันนี้ไม่ได้ถามรายละเอียดนะฮะ ก็โอเคครับเนี่ยส่องกันประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณมากครับที่คลิกกันเข้ามารับชมมีความสุขร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ